นะคะก็วันนี้รับบทเป็น แม่ค้ากึ่งกึ่ง host นะคะก็คือเป็นเป็นเหมือนงานของเราแล้วกันนะคะก็เป็นงานที่ได้จัดมาเพื่อเป็นเทศกาลอาหารนะคะเป็นความใฝ่ฝัน แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะเหมาะกับยุคนี้ที่กินกินของกินแล้วก็ทำออนไลน์ไปด้วยนะคะก็ งานนี้นะคะจะเป็นงานที่สี่แล้วนะคะเราจัดกันตั้งแต่ปีที่แล้วอาจจะไม่ได้มีพี่ๆสื่อมาเนาะแต่ว่าปีนี้เนี่ยเราจะมีที่เซ็นทรัลทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นเออเหนือใต้ออกตก ไปหมดเลยค่ะพี่ๆก็คือเราเรา book ไว้แล้วว่าทุกเดือนเนี่ยเราจะไปกันทั้งประเทศเลยวันนี้เขาเรียกว่า road tour เลยค่ะเป็นโรดโชว์
อืม จากออนไลน์สู่แบบ on floor อย่างนี้เรายังไงวางแผนยังไงบ้าง
วางแผนระยะยาวไว้ก่อนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว จริงๆคนทำ food festival เยอะมากนะคะหมายถึงว่าเขาทำกันแบบว่าเยอะมากแต่ว่าของเราอ่ะเป็นเป็นเป็นการเอาออนไลน์เข้ามาเสริมบทบาทนิดนึงค่ะเพราะว่าออฟไลน์อย่างเช่นที่บอกสื่อของเราอะค่ะก็อาจจะแบบว่าไม่ถนัดมากแต่ถ้าถามว่าออนไลน์ของเราอะ เนี่ยแหละค่ะ
อืมอืม
แล้วก็กับเพื่อนๆมี influ มีหลายๆท่านแล้วก็ เรียกได้ว่าวันนี้ คนที่มาเปิดร้านกับเราออกร้านกับเราอ่ะจะเป็น content creator ด้วย
อืม
เช่นสมมุติว่าวันนี้เราไปอยู่ที่เอมิลี่ไก่ฉีก พนักงานเราจะต้องเล่นละครคุณธรรมได้
อ๋อ
ใช่แล้วก็ <laughs> แม่ค้าแม่ค้าบอกวันนี้เดินมาวันนี้คอนเทนต์อะไรอ่ะ โอเคเตรียมคอนเทนต์ไว้อ่ะร้านนี้ วันนี้ทำอะไรคะเต้นเพลงนี้ได้หรือยังคือเราจะคุยกันแบบว่าเหมือนทำคอนเทนต์ออนไลน์กันอะและทุกคนอย่างที่พี่ๆนักข่าวทุกคนก็ทุกคนก็ต้องเป็น content creator อยู่แล้วมันเหมือนว่าเออเราก็ไม่ได้เป็นแบบว่าเปิดบูธแล้วก็แบบเออขายอย่างเดียวอะค่ะก็มนุษย์ทุกคนก็ต้องทำคอนเทนต์ด้วยทุกคน
ลงแรงลงใจไปเลยใช่ไหมคะลงแรงลงกายไปเลย
ลงแรงลงกายลงทุกอย่างหมายถึงว่าสมมุติว่าแบบวันนี้ก็ต้องอยู่จนจบงานนะคะเราก็อยู่กันตั้งแต่แบบว่าเริ่มต้นประกอบประกอบฉากจนกระทั่งลูกค้ากลับพนักงานทุกคนเข็นรถวันนี้ร้านนี้ขายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมามามาแบบทุกจุดเลยค่ะใช่
ก็เรียกว่าได้ทำเต็มตัวเลยใช่ไหมครับ
เต็มตัวเลยค่ะเต็มตัว
อย่างพอมาออกบูธอย่างเงี้ยมันต้องมีกลยุทธ์ไงเพราะในเมื่อเมื่อกี้เราพูดว่าคู่แข่งก็มีเยอะอะไรอย่างเงี้ย
กลยุทธ์เหรอคะจริงๆทำตามสัญชาตญาณนะทุกคนมันเหมือนก็ทำอะไรที่แบบว่า
เอาความสุขเป็นที่ตั้ง
เรา สัญชาตญาณคือสัญชาตญาณนัก
เออ
นักไลฟ์
นักขายนักขายนักขาย
เออนักขายของ
สัญชาตญาณนักไลฟ์สัญชาตญาณทำคอนเทนต์ค่ะ
เออ
คือ คือวันหนึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ว่าคอนเทนต์เราต้องลงวันละสิบคลิปเนาะ ในในแต่ละแพลตฟอร์มเนาะแต่ว่าของเราเนี่ยร้านนี้ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ไปถ่ายให้เขาเราก็ต้องทำให้เขาเยอะๆค่ะ
อืม
คือเรามีตัวเป็นมูลค่าให้ให้กับให้กับแต่ละร้านแล้วก็เราก็อาจจะสร้างสร้างแรงกระเพื่อมให้กับแต่ละร้านให้เขาขายดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือความแตกต่างจาก
อย่าง
festival ที่มีทั่วไป
สนุกสนุกแบบ สนุกไม่ขี้เกียจ
อืมอย่างร้านอย่างร้านตอนนี้
อ่า
เข้าใจเข้าใจว่าสนุกไม่ขี้เกียจคืออะไรคือ
คือ partner
<laughs> คือเหมือนว่าสนุกในในเชิงว่าสมมุติเราเป็นนักแสดงดาราใช่ไหมเราอาจจะมาแค่วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีเราอะมาทุกวันแล้วก็ทำคอนเทนต์ไม่หยุดทำคอนเทนต์จนกว่าร้านนั้นจะอ่อม
เออ
<laughs> คือร้านนั้นจะแบบว่าถ่ายอีกแล้วเหรอ
เออ
จนเขาจะรู้สึกว่าแบบเออครั้งหน้ามาออกร้านกับพิงกี้ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
เราแบ่งเปอร์เซ็นต์ยังไงกับ partner คะพี่พิงกี้แบ่งเปอร์เซ็นต์ยังไงกับ
อะไรนะคะอะไรนะลูก
partner เราคะ
แบ่งเปอร์เซ็นต์ยังไงเหรอคะให้เขาอยู่กับเราไปอยู่นานๆค่ะจริงๆจริงๆต้องขอเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าอันนี้หนูทำกับเพื่อนคือคุณกวางปารุ่ง
เออ
อ่า
แต่ว่าคุณกวางมีลูกอยู่ตอนนี้ก็ไปส่งลูกแล้วก็มีเพื่อนเราสามคนนะคะเป็นผู้หญิงหมดเลยก็แบ่งหน้าที่กันทำแล้วก็คุณกวางก็จะรับผิดชอบหลังบ้านสาวีก็จะอยู่หน้าบ้านแล้วก็จะช่วยกันนะคะเป็นเป็นผู้หญิงสามคน
จำนวนร้านล่ะคะยังไงบ้างปกติตอนนี้มันห้าสิบร้านจะมีขยายเพิ่มอะไรอย่างงี้มั้งไหม
โอ้เลือกยังไงบ้าง คนสนิทอย่างเดียวเลยไหมอย่างเงี้ย
เอ่อตอนนี้ห้าสิบต่อไปถ้ามีพื้นที่เซ็นทรัลเขาให้เราเนาะหนูก็ไหว้เซ็นทรัลไว้ก่อนว่า <laughs> ถ้าเขาให้แต่แต่ถ้าให้เยอะเกินไปเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าแต่หนูก็อยากได้อีกแต่ว่าหนูว่าพื้นที่แค่นี้มันพอแล้วล่ะห้าสิบล้านเยอะแล้วนะ
ค่ะ
อืม
คือคือก็
พิงกี้วันเดอร์แลนด์นี่มาจากไหนอ่ะ
อย่างวิธีการเลือกอย่าง วิธีเลือกร้านเราเลือกยังไงบ้าง
วิธีเลือกร้านเหรอคะอย่างเอมิลี่ไก่ฉีกก็ก็เป็นร้านที่เด็ดแล้วเป็นร้านที่เนี่ยหมดแล้วยังไม่ถึงบ่ายสองบ่ายสามเลยหมดแล้วหรือบางร้านเนี่ยเขาเติมของกันไม่หยุดเลยค่ะคือคือบางร้านเนี่ยดังดังจริงๆกับบางร้านที่อาจจะยังไม่ดังมากแต่ทำให้ดังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเรา blend blend ผสมกันไปค่ะ
อ่าแล้วลูกค้าเป็นไงบ้างเขามาออกบูธกับเราเขามี feedback กลับมาที่เรายังไงบ้างเขาตบมืออ่ะตบมือตบมือ
เขาตบมือเขาตบมือให้ใช่ไหมคะ
แค่นั้นแหละอย่าอวยมากเดี๋ยวเขาหาว่าแบบพี่แบบว่า
เวอร์เกิร์
เออเวอร์เกินแบบว่าดีค่ะดีค่ะแบบ
หลังจากที่ออกมาแบบ on floor อย่างนี้มันความความประสบความเป็นไงบ้างที่ผ่านมา
ความโหก็ล้มลุกคลุกคลานนะมันเหมือนว่ามันมันยากอ่ะเพราะว่าการที่เรา Pinky Wonderland มันคืออันเนี้ยมันคือ Pinky Wonderland ที่แบบชื่อเราเองอ่ะ
อืม
แล้วเราก็คือตัวแทนของความสนุกซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในมุมของการขายออกมาเป็นยังไงซึ่งก็ค่อยๆทำไปค่ะปีที่แล้วก็เลยไม่ได้เชิญพี่ๆสื่อเพราะว่ารู้สึกว่า
เพิ่งเริ่ม
มันเพิ่งเริ่มแล้วก็บางบางครั้งแรกๆก็อาจจะยังไม่เต็ม
อืมอืม
นะคะก็ไปอาศัยแบบเอาร้านคนนี้รู้จักบ้าง <laughs> ช่วยๆกันแต่พอตอนนี้ค่ะรอบที่สี่รู้สึกว่าถามว่า success ไหมยังไปต่อได้อีกแต่ว่าเอาให้วันนี้เต็มบูธแล้วทุกคนมาแล้วมีเอ่อแต่ละร้านมีลูกค้ามาซื้ออันนี้อิ่มใจแล้วเพราะว่าในฐานะเป็นเป็นเหมือน host เป็นเป็นเหมือนงานของเราอะค่ะก็อยากให้ทุกร้านขายดีเนาะไม่ไม่ต้องทิ้งของอะไรเงี้ยซึ่งขายดีค่ะขายดี
อืม อะไรที่เขาไว้ใจว่าออกกับพิงกี้แล้ว
เขาเขาอาจจะมองเราแล้วรู้สึกว่าแบบเออเป็นเจ้าของเป็นคนที่เป็นเป็นอยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รีบกลับอะ คือยังอยู่กับเขาไปอะค่ะ แล้วก็ยังยังไม่ไปไหน แล้วก็เราก็จะเดินไป recheck ตลอดว่าแบบเออร้านนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทุกคนโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป้าวันนี้ลูกลูกน้องไม่มาหรออะไรเงี้ย คือเราจะรู้หมดว่าแต่ละคนเป็นยังไงอะค่ะใช่ใส่ใจใช่คำว่าใส่ใจค่ะ
ใส่ใจ อะไร
อ่ะพี่ฮะอนาคตเราอยากจะเปิดทั่วไทยเลยนะไปตลอดทั่วไทยแล้ว
ในปีนี้ในปีนี้ที่แถบ
เออ
ให้นับไหมเดี๋ยวนับให้
ที่บอกว่าจะทุกเดือนเลย
เออ
กลางนิ้วเลยแม่
หนึ่งสองสาม อุบล
โอ้
หาดใหญ่ ภูเก็ต เชียงใหม่ เอ่อ เซ็นทรัลเวิลด์ปิ่นเกล้า อะไรอีกนะ ยี่สิบงานนะ
ยี่สิบ
ประมาณยี่สิบ
โอ
งาน
เรียกได้ว่าเหนือใต้ออกตกเลยทีเดียว
้
ใช่ แต่ว่าถามว่าต่อยิ่งมีเยอะ ยิ่งความคาดหวังเยอะ
อืม
ยิ่งรู้สึกจะต้องทำให้มันดีที่สุดขึ้นไปอีก ไม่ใช่ว่าเยอะแล้ว มันจะทำให้รู้สึกว่า เออ เราเราเราดีแล้วนะอะไรเงี้ย ยิ่งความคาดหวังเยอะเราก็ต้องเป็นอะไรอ่ะ มันก็ต้องก้าวขึ้นไปอีกอะค่ะ ใช่
ไม่ไงให้พิงกี้เชิญชวนถ้าคนมาพิงกี้วันเดอร์แลนด์มันจะแตกต่างจากงาน festival
ก็ตอนนี้เรียนเชิญเลยนะ เรียนเชิญพี่ๆพ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่ตอนนี้ลังเลอยู่ว่าจะเข้ามากับร่วมงานกับเราหรือเปล่า เพราะว่า Pinky Wonderland มันใหม่มาก แล้วก็ทุกคนอาจจะไม่กล้าว่า เอ๊ะไปต่างจังหวัดจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าตราบใดที่เรายังอยู่ตรงนี้เราก็คงจะต้องทำคอนเทนต์ให้กับทุกคนขายได้ แล้วก็ทุกคนจะมีกี้เป็นเป็นคนช่วยช่วยกันเนาะดันแล้วก็ทำให้ร้านของเราเนี่ยเป็นมีมีชื่อขึ้นมาหรือว่าถ้าเกิดใครยังไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงในในการที่จะขายในในครั้งต่อไปเนาะ สำหรับเราอะเราเราอาจจะออนไลน์เราอาจจะรู้ แล้วเราก็พยายามที่จะคิดคอนเทนต์ให้ร้านปัง ยุคนี้มันเป็นยุคของความสนุกอะค่ะ มันไม่ได้เป็นยุคของความซีเรียส เพราะฉะนั้นก็ อาจจะฝากทุกคนนะคะให้ให้ลองมาติดต่อเราได้นะคะ <laughs> ก็ก็ยินดีที่จะให้ทุกคนไปก็ตอนนี้ก็จะมีเหนือใต้ออกตกไปทุกจังหวัดเลยค่ะก็
อันนั้นอย่างงานวันนี้จัดถึงวันไหนที่เซ็นทรัลเวสเกต
ฝากด้วย อะไรนะคะ เซ็นทรัลไม่เกตเลยนะลูก
จัดถึงวันไหน
อะไรนะลูกด้วยนะ
ถึงวันที่เท่าไหร่นะ
ลูกลูกเป็นลูกแล้ว
ลูกแล้วพี่ติเป็นลูก
สิบเก้าถึงยี่สิบห้าค่ะสิบเก้าถึงยี่สิบห้า
ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นแค่เจ้าของตลาดก็คือจะไปร่วมทำคอนเทนต์และโปรโมทไปด้วย
ใช่วิร้านพี่เอมา
ใช่
ใช่ใช
เอาพี่เอพี่พี่เอมาไหม
่
ใช่ค่ะ ก็ไปร่วมเปิดเปิดเปิดงาน แล้วก็จะอยู่กันไปอย่างอุบลเนี่ยก็ไปทุกวันค่ะ แล้วก็หาดใหญ่นี่ก็เตรียมไปไปโปรโมทเป็นรถแห่ละเราจะมีรถแห่แล้วก็ถ้าพี่ๆนักข่าวอยากไปบอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไป พาไป
พาตลอนไปทัวร์ตลาด ทัวร์ตลาดเลย
พาไป จุดจุดจุด
เอาไปอะไรนะ
พี่กี้รู้สึกไงว่าเราเราจะมาจริงจังทางด้าน TikToker แล้วก็มาจริงจังทางด้านแบบ
ตลาด
เออตลาดเอออย่างนี้จริงจังเลยไหมหรือว่า
ไปแล้ว
จริงจังค่ะจริงจังแล้วก็จะก็มาอยากจะบอกทุกคนว่าเอ่อไม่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 อยากให้ทุกคนรู้สึกท้ออ่ะรู้สึกอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าการที่เรามีของดี เช่นบางคนทำอาหารเป็นทำร้านได้ แต่ว่าไม่มีไม่มีโอกาสที่จะทำให้ทุกคนรู้เราอ่ะเป็นเป็นตัวหนึ่งเป็นตัวหนึ่งเลย ใช้เป็นตัวเลย
เป็นคนหนึ่ง
คนหนึ่ง คนหนึ่ง นักแสดงหน้าใหม่
เป็นหนึ่งคนอย่างนี้
นักแสดงหน้าใหม่
ฉันเป็นเราเป็นคนหนึ่งคนที่จะผลักดันให้ทุกคนนะคะเอ่อเขาเรียกว่าใช้ช่องทางของโทรศัพท์เราอะในการ
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ใช่ทำให้มันเรียกแสงเรียกแสงมาที่ร้านเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มากน้อยไม่ไม่สำคัญสำคัญที่วันนี้เราแบบเฮ้ยฮึบที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเป็นแรงฮึบให้เขาแหละไม่ใช่อะไรหรอก
อืม อ่า แต่ในวันที่เรามาขายของขายหลายคนก็ขายหมดคนก็บอกว่าไม่มีคนซื้อตอนนั้นพิงกี้ท้อไหมอะที่ต้องมาเริ่มสตาร์ทแบบมันต้องมานั่งขายแต่
ค่ะ โอ้ ของขายใช่ไหมจริงๆหนูอยากบอกหนูบอกทุกคนในไลฟ์หมดแล้วอะว่าทุกคนแบบวันนี้เราหยุดไม่ได้จริงๆแล้วก็ถ้าเกิดวันวันนี้ทุกคนท้อทุกคนก็ดูหนูไว้ก่อนเลยถ้าหนูถ้าหนูไม่หยุดที่จะทำทุกคนก็ต้องไม่หยุดที่จะทำแต่ว่าวันนี้เราเห็นทุกคนยิ้มเราเห็นทุกคนสนุกเราก็รู้สึกแบบ
เออ
เออดีใจอ่ะมันดีใจว่าแบบว่าเออทุกคนแบบ
จอยไปเขา
happy แล้วก็หนูกลัวมากเลยนะเวลาแบบทุกคนไม่ยิ้มอ่ะแล้วทุกคนแบบ ขายไม่ได้อ่ะมันจะแบบเข้าใจว่าเรา
อ่ะเข้าใจ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออวันนี้ดีใจมากแล้วค่ะ
อืมรู้สึกไงหลายคนเขาไว้ใจ
เขาก็ <laughs> ก็ดีค่ะดีมากแล้วก็เออบางทีบางทีถ้าเกิดแต่ละจังหวัดก็อาจจะไม่ได้เห็นกี้คนเดียวเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมีหลายๆคน rotate กันไปแล้วก็ กิจกรรมของต่างจังหวัดเราขอบอกบอกไว้ก่อนเนาะเธอเอ้ยมันจะสนุกมากเลยนะเพราะว่าเราจะมีโชว์สำคัญด้วย
แน่
แสดงว่าในแต่ละจังหวัดก็คือม่วนจอยไม่ต่างกันไป
รถแห่เลยแบบ feel รถบัมป์เลยแบบ คืออย่างนี้แหละเราก็แบบเอาทักษะการเต้นของเราเมื่อเมื่อสมัยช่องเจ็ด ช่องเจ็ดอยู่ไหนอะ
อืม มองภาพหัว
นี่
สมัยแบบเธอจะต้องชนะหรือว่าแบบ
เออซ้อมไม่แพ้
ใช่เราเอาทักษะการเต้นนั้นมามาโปรยเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ให้เด็กรุ่นใหม่เขาได้เห็นว่านี่
เออเออเออ
ยุคเก้าศูนย์มันเป็นอย่างนี้
ยุคสองพันได้ไหมแม่
ไม่ได้อะเราเราเก่ากว่านั้นน่ะปีนี้ก็สามเก้าแล้วนะ
ค่ะแม่
ใช่ค่ะใช่
จริงๆจากจาก TikToker มาสู่เป็นแม่แม่เจ้าของตลาดอย่างนี้อนาคตเราจะวางแผนยังไงบ้างครับ
อนาคตใช่ไหมคะขอให้เซ็นทรัลเขารักเราอยู่กับให้ให้ให้พื้นที่คิดคิดแค่นั้นแหละว่าอย่างน้อยเขาเขาเขาชื่นชมแล้วเขาก็
เดอะมอลล์ด้วยไหม
ให้เครดิตกับงานเราแบบในทางที่ดีอ่ะเราก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะแล้วก็แม่ค้า happy หนูก็ happy แล้ว
อืม
ก็ อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่ทราบแต่ว่าทราบว่าวันนี้เราเราทำของของงานเราอ่ะแบบเรารู้สึกว่าเออวันนี้กลับบ้านเราแล้วแบบภูมิใจจังที่เราทำได้อะไรเงี้ยก็ดีใจมากแล้วค่ะ
กำลังใจดีไหมคะ
เรื่องนี้แหละค่ะ
เรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ
เออหัวใจให้กำลังใจยังไงบ้าง
กำลังใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะสวยสวย
<laughs> ดีแหละเรื่องศาสตร์ละ
ตอบได้เลยค่ะ
In love มากเลยค่ะ
<laughs> อ่า
กำลังใจร้อนแรง
In love แบบแบบมวลแห่งความรักเลยค่ะ
เกิดจาก
อ่ะไม่งั้นไม่งั้นพี่ถามว่าการ in love ในแบบฉบับของพิงกี้มันคือยังไง
รักตัวเองไงคะ
เออ
อ่ะไม่งั้นถามเลยวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเราเหงาไหมหรือว่าเรา
เออยังไง
เหงามาก
อ้าว
เหงามากเก็บดอกกุหลาบกินอะ
รักตัวเองไง ว้าย
อันนี้คือเรื่องจริง
คือ คือหนูไปต่างจังหวัดแล้วก็ ดอกกุหลาบไม่มี
โอ้
เธอคิดสิว่าชีวิตอย่างเราอะดอกกุหลาบไม่มีสักดอกเอาไงอะ
ที่ที่
ซื้อ
ฉันต้องไป
ผ่านมาได้
เอง
ฉันต้อง
ได้ทุกครั้งเลยไหมคะทุกปีเลยไหมคะดอกกุหลาบ
กุหลาบไม่ค่อยไม่ค่อยได้ค่ะ ส่วนใหญ่ได้เมื่ออดีตแต่ชาตินานมาแล้ว
อ๋อก็เป็นเรื่องปกติ
ชอบประมาณอย่างนี้สมัยยุคก่อน
เออ
ยุคนี้แค่อันเดียวอะยังไม่มียังไม่มี
แสดงว่าสิบสี่ที่ผ่านมาก็คือ
เหงา เหงาเปล่าเปลี่ยวแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
<laughs> คือบอกเลยว่า in love มากเลยนะขาดขาดเรื่องนึงไม่ได้เลย ขาดตัวเองไม่ได้จริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่สามารถเป็นตัวเองได้ทุกวันนี้แล้วก็แบบรักรักโคตรๆกับตัวเองอะ เธอเอ้ยดอกกุหลาบฉันก็ไม่สามารถเปย์ตัวเองได้เหมือนคอนเทนต์อะคือคือคือสามารถเปย์ตัวเองในในกุหลาบอะ ก็อย่างที่บอกเราทำคอนเทนต์เพราะเอาเอาชีวิตเรื่องจริงมา แต่ in love นะคะ in love จริง
เออ in love นี่คือหมาย
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อแล้ว
กับใครสักคน
แกแล้วไม่เชื่อฉัน
in love นี่หมายถึงมีแฟนหรือโสด
เอาเอาตามที่ทุกคนค่อยๆติดตามชีวิต
อ่า
ติดตามเหมือนเขาเรียกว่าหนังสือ
อ่า
เปิดมาทีละนิดอ่า
แสดงไม่โส ด
อันนี้ episode อะไร episode วันวาเลนไทน์เหงาเปลี่ยวคู่ เดี๋ยวดูซิว่าเดือนมีนาจะเป็นยังไงนะพิงกี้อะฮะ
แสดงว่าแสดงว่าหนังสือที่พี่ได้มาเมื่อปีที่แล้วก็คือเรื่องเดียวกับที่พิงกี้อ่าน
จะบอกว่าข่าวนะคะที่แบบว่าออกไปทั้งหมดนะที่มีคนพูดอะไรข่าวต่างๆเนี่ย ดูปากนะคะ ไม่มีความจริงเลยค่ะ
เหรอ
อ้าว
อ้าว
ใครปล่อยข่าวคะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามตรงๆเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่มี
เออ
พี่ถามตรงๆเลยได้ไหมจะได้จบวันนี้
ตรงกว่านี้ก็ไม่มีกว่านี้ละ
อ่ะกับพี่ตุ้ยอ่ะอ่ะถามกันตรงๆเลย
เออจบ
ถ้ามันจะตรงขนาดเนี้ย
ตรงเกิน
พี่
พี่ก็ตอบเลย
เธอฉันบอกว่าฉัน in love แต่ว่าฉัน in love กับตัวเองก่อนเธอไปตีความเอาเอง
เออ
ในความ in love มันอาจจะแปลอักษรได้ว่า in love จุดจุดจุด เธอก็แปลความเอาเองสิ
ถ้าแปลว่า in love กับพี่ตุ้ยนี่ได้ไหมคะ
ฉันก็บอก
ว้ายแม่พี่เป็นแรงเกิน
ฉันก็บอกแล้วว่าหนังสือมันมีหลายหน้า เธอก็ค่อยๆเปิดไป
เออเออ
นี่เราจะจบกันแค่นี้เหรอวันนี้
ไม่ตอนนี้เราถึงตอนนี้เราถึงหน้าไหนแล้วตอนนี้เราเปิดมาบทไหน
ตอนนี้เดือนบทกุมภา
อ่า
กุมภาวันวาเลนไทน์กำลังเหงาอยู่
อ่า
เดี๋ยวรอมิถุนาก่อนวันเกิดแป๊บหนึ่ง
โอ้โหครึ่งปีหลังเลยนะ
แป๊บเดียวมัน
แล้วแล้วไคลแม็กซ์ของเรื่องมันจะมาตอนไหน
ไคลแม็กก็เปิดตัวไปเลยว่า ท้องหรือไม่ท้อง
อ๋อจะมาเปิดตัวอีกที
เราพูดเองแล้วนะเราพูดเอง
ตอนแต่งงาน
step แรงเลย
ท้อง ไม่ฟังดีๆนะท้องหรือไม่ท้องคนอื่น <laughs> คนอื่น
ถามวันนี้คือเรารักตัวเองในแบบไหนในแบบฉบับเป็นยังไง
ก็ ที่บอกอะ ขาดไม่ได้ขาดมันไม่ได้เลยอะไอตัวเนี้ยคือแบบ โอ้ถ้าแบบ ถ้าแกเป็นคนที่แบบว่าไม่สู้นะแกเป็นคนที่แบบขี้เกียจนะงานนี้ก็ไม่เกิด
อืม
อะไรก็ไม่เกิดเพราะว่า อาจจะอ่อมไปแล้วอะแล้วก็แบบ ทุกวันนี้ในไลฟ์สดทุกคนก็จะบอกว่า เปิดมาเมื่อไหร่ก็เห็นพี่กี้อะ <laughs> แล้วแบบเออหนูก็แบบอ่อมอยู่บ้านแล้วหนูเห็นพี่ไลฟ์อะตีหนึ่งตีสองพี่ยังไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกฮึบขึ้นมาอะไรเงี้ย
โอ้
แล้วก็ต้องเนี่ยคนนี้แหละค่ะตัวเองตัวเองสำคัญที่สุด
ยังเปิดใจอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้โหใน TikTok ก็บอกแล้วว่าโสด
บอกตรงนี้เลยว่าโสด
หนูโสดนะคะจริงๆ
อยากมีแฟนไหมคะ
โสดเท่ากับก็คือไม่มีคนคุยไม่มีแฟน
ในใน TikTok มีคนจีบเยอะมากเลยนะ
เออ ยังไงล่ะจีบใน
แต่หมายถึงว่า
TikTok
จีบใน TikTok แล้วก็พอหมดวันก็คือหมด
วันต่อวัน
มา
ระหว่างระหว่างใน TikTok
วันต่อวัน
ไม่ซ้ำคน
นี่คือเขาจีบหรือเขาหรือเขาจีบอย่างเดียวหรือเขาปักตะกร้าด้วยหรือไม่ปัก
แฟนเดย์
ใน <laughs> ไม่ไม่ไม่ปะใน TikTok จะมีเบฟฮันนี่เบฟเตง
เออ
เอ่อฮันนี่เบฟเตงสวีตี้มีอุ้ยมีหลายชื่อแต่ละคนนะคะเพราะว่าเรามีมีหลายคนแบบห้องเรามีเยอะมีคนเยอะเราก็จะมีแฟนหลายคน
อ่ะอย่างพอวันนี้โสดเราในช่วงเวลาหนึ่งมันไม่มีความเหงาอะครับหรือว่ายังไง
ใช่ มันเหงาไม่ได้อ่ะเหงามันมันเข้ามาแทรกไม่ได้เลยเพราะว่า
เบียร์ให้คิดเยอะ
ช่องว่างของความเหงามันไม่เข้ามาเพราะว่าเราจะเหงาทำตัวเป็นนางเอกปุ๊บปุ๊บ
อ่ะ
มันไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะว่า อันนี้อันนั้นอันนู้นรวมตัวกันก็คือ ก่อนจะนอนก็รู้สึกว่าอ่ะขอเหงาสักหนึ่งวินาที
เออ
ทำตัวเป็นนางเอกบ้าง
อืม
แต่ก็เหงาไม่ได้เพราะง่วงแล้วก็หลับไปค่ะนั่นแหละ
เพื่อนเพื่อนล่ะครับยังไงบ้าง
เพื่อนเพื่อน
หาให้หรือสกรีนหรืออะไรนี้
เนี่ยแหละค่ะเขากำลังจะมาละเพื่อนเพื่อนอีกสองคน
งั้นแสดงว่าถามเรื่องความรักกับเพื่อนๆได้
มักเออ
เดี๋ยวลองดูว่าถ้า
ไม่เพื่อนเขามีครอบครัวมีลูกหมดแล้วนะ
เออ
ได้ข่าวว่าเขาแต่งงานวันปีนี้กันหมดใช่ใช่
แก๊งหมด ใช่
เออแล้วเราล่ะ
เดี๋ยวเราลองสัมภาษณ์เขาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าช่องเจ็ดยังอยู่นะเราก็ เราก็ลองดูกับเพื่อนไปเพราะว่าสมัยก่อนเราก็เออเขาเราเรียกว่านำเพื่อนไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เพื่อนนำเราไปแล้วนะคะก็เราก็อาจจะดูเพื่อนไปว่าเออเขาจะมีเบบีกันเมื่อไหร่หรือว่าคุณเบนซ์เขาจะยังไงคุณเจี๊ยบเขาจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูแต่ละคนไปแต่ว่า
คำตอบนี้พิงกี้ดูปงเนอะ <laughs> ดูปง
ดูปองแล้วก็
ดูตอบแบบอืม
happy มากในมุมของเออได้เห็นการเดินทางของเบนซ์การเดินทางของพี่เจี๊ยบอะค่ะแล้วเราก็พี่เจี๊ยบเขาก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคนก็ยังแบบว่ามองภาพเป็นธิดาซาตานเหมือนเดิม
เออจริงจริง
มาตีก้นเราแบบเนี้ยเหมือนแบบคือความแบบเด็กน้อยอะของพวกเราไม่เชื่อเดี๋ยวเราก็ลองดูถ้าเขามากันนะฮะเดี๋ยวก็คงจะได้เห็น
นอกจากใน TikTok มีคนมาจีบแล้วข้างนอกมีคนมา มาดิวมะ
มาแซวมาจีบบ้างไหม
ข้างนอกคนนี้เหรอคะตรงไหน
เอ
พี่พี่พี่คนนี้เปล่า
เออ
ไม่ใช่ ข้างนอกไม่มีนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเขาจีบเขาจีบกันตรงๆใน TikTok เลย
อ๋อ
เหมือนเขาก็ถามว่า อยากเป็นแฟนพิงกี้อ่ะในใน TikTok แล้วแต่ในใน TikTok มันจะไม่ให้อนุมัติความเห็นใช่ป่ะ เราก็อนุมัติเลยกดอนุมัติปึ้ง อยากเป็นแฟนเราเหรอ แต่เราจีบยากนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เล่นเล่นไปอ่ะทุกคนมันเหมือนแบบ
อ่า ใจจอยไป
มันไม่ได้อยากเขาก็ไม่ได้จะจีบเราหรอก มันไม่มีใครอยากจีบเราหรอกเขาก็แค่พูดกันไปอย่างนั้นแหละค่ะแต่ว่าถามว่าอย่างน้อยก็พี่ๆเปิดไปแล้วเห็นเรายิ้มให้เขาเขาก็รู้สึกว่าเป็นพลังให้แล้วล่ะใช่จริง
อืม
ๆ ก็มีความสุขกันแล้วแหละ
แต่ในวัยสามเก้าคือเราเปิดใจใช่ไหม
เออเปิดใจไหม
เปิดอยู่แล้วก็มีความ happy อยู่แหละว่าว่าอายุ สามสิบเก้า มันเป็นแค่ตัวเลขอย่างที่บอกจริง เพราะว่า <laughs> it's not too late มันไม่ late นะ
เออ
มันไม่ late อย่างที่เราเคยคิดว่า สามสิบ มันจะ late อ่ะ มันไม่ late นะ ถ้าเราเดินทางมาถึง สามสิบเก้า มันยังมีมันยังมีการเดินทางอีกเยอะเลยค่ะใช่
ถ้าสมมติว่าต้องเจียดเวลาไปเดทพร้อมเดทไหมคะ
เอ่อไม่ต้องมีเดทแล้วมั้งคะยุคนี้
อ๋อมาช่วยขายของ
อยู่ อยู่กับใช่ช่วยขายของ
แล้วจริงๆ
ช่วยขายของไปเลยดีกว่า
แล้วที่ไม่มีลูกแล้วพิงกี้อยากจะมีบ้างไหม
พี่พี่ไม่น่ามีแล้วอะค่ะไม่น่าคงไม่น่ามีหรอก
อืม
แต่ว่าเอ่อยังยังยังทันอยู่ในการเก็บไข่เนาะถ้าถ้าถ้ามองใน way ของเก็บไข่ก็เก็บไข่ไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอนาคต
อ่ะก็คือก็คือเก็บไว้แล้ว
เก็บไว้แล้วเหรอ
process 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 บอกได้ปะ
อ่า
บอกได้บอกได้ไปก่อนนะ เก็บไว้ละเก็บไว้ละ
ที่เห็นที่ความที่เราออกหน้าจอเราแจกความยิ้มรอยยิ้มให้เขาตลอดเรา energy ตรงนี้มาจากไหนอ่ะ
Energy เหรอคะ Energy มากับมาจากการที่คนข้างในเนี้ยเขาไม่เขาไม่เขาเขาสู้ไง แล้วก็ก็บอกกับตัวเองว่าขอบคุณตัวเองที่ที่สู้ เพราะว่าเพราะว่าความฮึบแล้วก็ความอดทนในการไลฟ์อะมันมันต้องใช้พลังอะแล้วก็เราก็พูดตลอดว่าอ่อมไม่ได้
อ่า ออกไม่ได้
<laughs> อ่อมไม่ได้อย่างแบบ ก็คือทุกวันมันคือมันคือวันที่เราจะต้องดีดตลอดอะค่ะมันอย่างวันนี้ก็พูดไม่หยุดแล้ว
เออ
ต้องบอกทุกคนด้วยว่าถ้าอะเราอาจจะเป็นคนพูดเยอะนะ พูดเยอะไม่หยุดเพราะว่าเราติดมาจาก TikTok
อ่า
แล้วเราก็ ต้องพูดตลอด
อ่า
มันก็เลยเป็นพูดพูดพูด แต่ว่าจริง ๆ แล้วเป็นคนเงียบนะคะ
เออ
เป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ
เออ
<laughs> จริงๆเป็นคนไม่ค่อยพูด
เราเราเราจะจริงจังกับอาชีพเจ้าของตลาดไปเลยแล้วงานในวงการเราอยาก
เออกับวงการล่ะพิงกี้
อ้าว งานในวงการถ้าไม่รู้ข่าวเหรอ
ว่าเรื่อง
ไม่รู้อะไรเลยเหรอ
เรื่อง นี่แหละ TikToker มาละ
ก็คนมีธรรมะตอนนี้
แล้วยังไม่ได้รู้อะไรเลยเหรอว่าละครกำลังจะ on air แล้วอะ
ว่า
ว้ายเรื่อง ใช่ค่ะ อันนี้แสดงว่าเขาติดตาม ละครเรื่องนี้จะเป็นละครที่สร้างชื่อสาวิสาวิกาไชยเดชในวัย สามสิบเก้า เลยนะคะ เพราะว่าเป็นละครผีเรื่องแรกที่เป็นโนรา
เออ
ใช่ ก็อาจจะอาจจะเป็นเรื่องที่ถ่ายเสร็จไว้นานแล้ว แต่ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่ากลัวมาก ถ้าเกิดเรือนร่มงิ้วที่เคยเล่นไปกับเรื่องนี้เรื่องนี้น่ากลัวมาก ๆเลย ก็คือน่าจะได้เห็นปีนี้แหละ อะไรนะคะ สนุกสนุกค่ะสนุกค่ะ
แสดงว่ายังไม่หายไปไหนเลย
ยังไม่หายค่ะ ก็ถ้าเกิดปีนี้เขาเขายังมีบทอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะอาจจะเล่นอีกค่ะ ถ้าได้เล่นนะ
อืม
ถ้าได้เล่นนะ
งานส่วนใหญ่ที่ติดต่อมาก็จะเป็นงานละครรับพวกอีเวนต์อย่างนี้ยังรับอยู่ไหมครับ
ไม่ได้รับเลยค่ะ อีเวนต์ถ่ายแบบ
อืม
อีเวนต์ถ่ายแบบออกรายการ คือล่าสุดก็ออกของ Workpoint ไปเนาะ ก็ก็เป็นการร้องเพลง ก็คือตอนเนี้ยคือเรารู้สึกว่าถ้าเราจะไปออกรายการกับไปร้องเพลง เอ่อไลฟ์สดอะ
เลิกไลฟ์สดดีกว่า
เราเลือกไลฟ์สดของเราเพราะว่าเวลาของเรามันมันมันง่ายกว่าไงบางทีเราก็ขี้เกียจแก่แล้ว
อืม
เอา
<laughs> คือความขี้เกียจเราก็คือแบบโอ้โหขี้เกียจเดินทางขี้เกียจขับรถขี้เกียจแบบ
ผ่านกล้อง
เราก็รู้สึกว่าเราไลฟ์ของเราอะอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีความสุขที่สุดใช่ค่ะ
งานในงานในวงการก็สะดวกที่แสดงมากกว่า
แสดงมากกว่าแล้วก็ถ้าเกิดรายการอย่างสมมุติว่าเรามีรายการนี้ที่ชอบอยากไปจริงๆก็จะไปค่ะ ใช่ใช่ใช่
อืม
ที่ผ่านมาติดต่อมาเยอะไหมคะรายการอีเวน่ต์
เอ อ
ที่ cancel ไป
มันก็มีนะคะมันมันมีประปรายแหละเพราะว่ามันไม่ใช่ยุคอีเวนต์สำหรับเราละมั้ง
อืม
มันเป็นยุคแบบตอนนี้มันเป็นยุคของของเด็กรุ่นใหม่เหรอ
อืมอืม
ส่วนอีเวนต์มันก็จะเป็นแบบต้องเป็นเป็นตัวเราจริง ๆเขาถึงเรียกอะค่ะ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ปล่อยให้น้องๆค่ะ
ไม่มือไม่ที่กู
อะไรวะ
อ่ะเสร็จแล้วนั่นแหละ
มันไม่ใช่ยุคของเราใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่ใช่ยุคเรา
อ๋อ มันไม่ใช่ว่าหมายความว่าเด็กรุ่นใหม่น้องๆที่เขาเขาเป็น gen ใหม่อ่ะ ก็จะเป็น way เขาในอดีตของเราก็เป็นแบบเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ต้องให้น้องๆไปไม่แบบไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าคาดหวังการมีอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ตอน cancel เราพูดเราพูดกับคนจ้างมายังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาก็ถามราคาถามอะไรอย่างเงี้ยปกติอะค่ะ แล้วก็พอพอเออเขาถามเช็คเช็คแล้วเขาก็ไม่ได้เรียกเราต่อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้ปฏิเสธเขาแต่ว่าหมายถึงว่าเขาก็ก็คงไปไปเลือกเด็ก ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อง
อืมเราเรียกแรงไปเลยเนาะ
ๆ <laughs> อยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่ที่ใจเหรอคะ
อยู่ที่ตัวเองค่ะใช่ค่ะ
เลอ
อ่ะสุดท้ายแล้วพิ้งกี้ฝากครับ
ฝากค่ะพี่พิงกี้
อ่ะค่ะก็
วันไหนถึงวันไหน
อันนี้เห็นเนาะ
อืม
อันนี้ก็คือฝากทุกคนนะคะ Pinky Wonderland นะคะ ก็งานจัดวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ก็เรียนเชิญทุกคนนะคะ ในช่องต่างๆเลยนะคะ ใครอยู่ใกล้ที่ไหนไปเหนือใต้ออกตกทุกคนเรียนเชิญมาได้เลยนะคะ เราจะไปเริ่มกันที่เซ็นทรัลอุบล แล้วก็เซ็นทรัลหาดใหญ่สำหรับเดือนหน้า แล้วก็ใครที่สนใจออกบูธนะคะ ก็ติดต่อได้ในช่องทาง Pinky Wonderland นะคะ ในทุกช่องทางนะคะ จะมีเอ่อฝ่ายขายนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ฝากแม่ค้าพ่อค้าด้วยนะคะสสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ insert นิด